สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุผู้สุคนชาวตำบลกุดปลาดุกเด้อ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ขณะนี้ก็เป็นเสียงตามสายหอกระจายข่าวกลางบ้านต้นเสียงจากศาลาประชาธิปไตยตำบลกุดปลาดุก เมื่อวันที่ 18 มีนาคมเด้อพี่น้องทั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลกุดปลาดุกสิมีการประชุมเพราะฉะนั้นท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้พากันไปร่วมประชุมเวลา 8 นาฬิกา ฝน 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 มานี่กันนะ มานี่ดู โมโตพากันมาแต่ไส
มาซื้อของร้านพ่อใหญ่นาจ้า
นี่โมโตคือบ่พากันไปประชุมหาอยู่ว่าเยาวชนสิไปประชุมก็บ่เห็นแหม
หมู่น้องไหลบ่อยากไปดอกพ่อใหญ่ไปแล้วก็อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่นอยู่เวลาสิแสดงความคิดเห็นอิหยังก็บ่เปิดโอกาสให้เว้าจักเทื่อ
เอ้าเพิ่นบ่ถามจักเที่ยติ
บ่
บ่
แบบถามอยู่ก็แบบ เวลาสิแสดงความคิดเห็นเพิ่นก็แบบบ่อยากฟังนั่นนะแบบแสดงไปก็ส่ำนั้นน่ะนะเพิ่นก็แค่คิดว่าแบบ
เป็นความคิด
ของเด็กน้อยไร้สาระอิหยังจั่งซี้พวกหนูก็ไปก็อยากอายเพิ่นนั่น
มันบ่แม่นแนวนั้น อันที่ว่าบ่อยากไปร่วมนี่มันบ่แม่นแนวธรรมดาก็ต้องไปแม่นบ่ ไปแล้วนี่ก็เวลาเพิ่นเว้าอีหยังนี่ก็จดเอาแล้วก็แสดงความคิดเห็นเพิ่นบ่ให้เว้าก็ต้องขอเว้าแหม แม่นแล้วหมู่โตบ่เคยไปจักเที่ย แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นประชุมอิหยังกันแหน่ล่ะพ่อใหญ่เว้าให้พวกหนูฟังแหน่
เพิ่นเอิ้นประชุมเมื่อคืนนี่ มันเป็นโครงการเกี่ยวกับ การอนุรักษ์ ป่าชุมชนตำบลเฮานี่ เนื่องจากตำบลเฮานี่ทั้งสภาองค์กรชุมชน โดยธรรมนูญประชาชนคนอำนาจเจริญ ผลักดันนำสู่การปฏิบัติตำบลกุดปลาดุกเฮานี่ เฮ็ด เรื่องการอนุรักษ์ป่าชุมชนเป็นเบื้องต้นและที่นี่ เฮาก็ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืช เป็นโครงการของสมเด็จพระเทพเพิ่น มหาลัยมหิดลเป็นผู้ดำเนินการเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่สิเฮ็ดนี่ก็คือเรื่องการ วิจัย แล้วก็อนุรักษ์พันธุกรรมพืชต่างๆบ่ว่าสิเป็นพืชอาหารพืช สมุนไพรพวกต้นไม้พวกอิหยังเนี่ยเป็นการอนุรักษ์ป่าชุมชนนำ มื้ออื่นเช้านี่เขาสิมีการระดมกันปลูกป่าได้ต้น ยางนา มื้ออื่นนี่ไปเอิ้นหมู่เอิ้นพวกได้ยินบ่ ไปเอิ้นหมู่เอิ้นพวกหมู่โตอยู่สอบแค่แก่ใดแน่เว้าให้เขาฟังว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องเฮ็ดร่วมกันเพราะว่าการสืบทอดเจตนารมณ์เยาวชนก็ต้องมีบทบาทอย่างหลายเด้เพราะว่าต่อไปนี้เยาวชนสิมีบทบาทในสังคมไทยหลายขึ้น
จั่งใดเรา
เอื้อยว่าเอื้อยสิหาเลาะชวนเอิ้นหมู่เอื้อยมาแหล้ว เขาก็ปิดเทอมเขาก็ว่าง
เขาคือกันเดี๋ยวเขาสิเอิ้นหมู่เขาคือกัน อยู่คุ้มทางเขาเดี๋ยวเขาก็สิเอิ้นมาจักหน่อยบ่อึ
คันซั้นเราก็ออกไปพร้อมกันเนาะ
จ้าจ้า
จ้า
จ้าที่ฝนเอิ้นพวกเอื้อยมาในมื้อนี้ก็คือว่า ในฐานะที่เราเป็นเยาวชน เราสิช่วยกันจั่งใดจั่งสิอนุรักษ์ป่าของเราเอาไว้ได้เราสิช่วยเพิ่นได้น้อยหลายส่ำใดฝนอยากให้พวกเอื้อยลองแสดงความคิดเห็นมาเบิ่งดู
เว้าถึงการอนุรักษ์ป่านี่มันก็มีหลายอย่างหลายแนว บ่ว่าสิเป็นการติดป้ายรณรงค์ ปลูกต้นไม้ หรือว่าเราสิช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตา
ตำบลของเราก็มีคนตัดไม้หลาย บ่คิดว่าผู้อื่นสิเดือดร้อนบ่อะโดยเฉพาะพวกตัดไม้ขาย
เออ เฮาว่าพวกเฮาติดป้ายรณรงค์ดีบ่ เพราะว่าป่านี้ก็เป็นแหล่งอาหารแหล่งสมุนไพรที่เฮาใช้ทำมาหากิน เฮาควรสิอนุรักษ์ไว้
ฝนว่าเราคือบ่เริ่มจากจุดเล็กๆแล้วขยายให้เป็นวงกว้างดีบ่
อิหยังจุดเล็กล่ะ สิขยายให้เป็นวงกว้างนะ
จุดเล็กๆก็คือกลุ่มเยาวชนเรานี่ล่ะ เริ่มจากกลุ่มเยาวชนค่อยขยายถึงหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด หรือทั่วประเทศ หรือระดับโลกก็ได้
เวอร์
คันว่าจั่งซั้นพวกเฮาก็คือบ่ลงมือตอนนี้โลด ปะมาไป
ไป ไปไป
เราเฮ็ดสำเร็จแล้ว มา
การจะมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ได้เหมือนเช่นทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่าการที่จะรักษาป่าให้อุดมสมบูรณ์ได้ ทุกคนต้องมาช่วยกัน ไม่เว้นแม้แต่เยาวชนอย่างพวกเรา ต้นกล้าเล็กๆที่ปลูกในวันนี้จะต้องได้รับการดูแลไม่ใช่แค่เพียงการกระทำ แต่ต้องดูแลด้วยหัวใจ